สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ครับพามาเบิ่งดอกลำโพงนะครับ ของระห่ำครับพี่น้องครับพันสองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับพันสองร้อยวัตต์นะครับ ของระห่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาบ้านๆครับ ราคาอยู่ที่ ดอกละสองพัน สองร้อยครับพร้อมส่งเด้อพี่น้องครับสองพันสองร้อยนะครับมีอยู่สี่ดอกครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับพี่น้องที่ หาดอกมือสองราคาบ้านๆครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ของระห่ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนียนะครับมีอยู่สี่ดอกครับพี่น้องครับ นะครับ ดอกเดิมๆนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ครับ ร้านพิเนตรออดิโอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ร้านพิเนตรออดิโอครับ ฝากไว้น้ำแน่เด้อนะครับสำหรับพี่น้องที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้น้ำแน่ครับ สวัสดีครับ